วงในลิเวอร์พูลครับให้ 5 ชื่อเซนเตอร์แบ็กที่มีความเป็นไปได้ในช่วงเดือนมกราคมนี้ที่อยู่ในลิสต์รายชื่อนะครับ แล้วก็อีก 5 แข้งที่มีโอกาสโดนปล่อยด้วย ขณะเดียวกันเรื่องราวสัญญาของยิลดิซที่จะคุยกับยูเวนตุสในเดือนมกราคมลิเวอร์พูลยังลุ้นอยู่นะครับว่าคืบไม่คืบถ้าไม่คืบลิเวอร์พูลก็มีโอกาสลุ้นในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับมาพูดคุยกันในสรุปข่าววันนี้ครับประจำวันที่ 30 ธันวาคมกับผมโค้ชแอคครับ ก่อนอื่นครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับอธิตาคลินิกนั่นเองนะครับคลินิกที่ดูแลผิวหน้าอย่างครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสิวเรื่องราวของความหมองคล้ำอะไรต่างๆนานารวมไปถึงการยกกระชับนะครับร้อยไหมฉีดฟิลเลอร์ฉีดโบท็อกซ์ที่อธิตาคลินิกก็มีครบถ้วนนะครับซึ่งใครที่สนใจนะครับสามารถโทรสั่งได้เลยครับโทรสอบถามได้นะครับ 094 324 4442 นะครับหรือว่าช่องทางโซเชียลของอธิตาคลินิกทุกช่องทางเลยนะครับนี่และโปรโมชั่นช่วงสิ้นปีก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยลองไปติดต่อสอบถามได้เลยนะครับเช่นเดียวกับ Premium Craft Pizza นะครับนิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขาต่างจังหวัดมี 3 สาขาโทรสั่ง Delivery 02 105 4555 การันตีความอร่อยหรือว่าแอดไลน์ PC Pizza สแกน QR Code สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เริ่มต้นในวันนี้ครับเรามาดูสีสันกันก่อนนะครับก็เป็นเรื่องราวของ อูโกเอกิติเก้นะฮะ เอาสถิติที่น่าสนใจแล้วกันคือถ้านับบรรดาผู้เล่นที่เซ็นเข้ามานะในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ที่มีส่วนร่วมกับประตู 10 ลูกไปแล้ว ปรากฏว่าอูโกเอกิติเก้ครับคือยิงบวกจ่ายในพรีเมียร์ลีกเนี่ย10 ลูกรวมกันมากที่สุดเลยครับรองลงมาเป็นชูอัลเปโด 9 ลูกแล้วก็รองลงมาเป็นรายานแชกกี้ที่มีส่วนร่วม 9 เช่นกัน เรียกได้ว่า เนี่ยฮะถ้าวัดกันที่สถิติส่วนร่วมกับประตูอูโกเอกิติเก้ยอดเยี่ยมที่สุดเลยในบรรดาผู้เล่นที่ซื้อเข้ามาใหม่นะฮะ ขณะเดียวกันครับเรื่องราวของเคอร์ติสโจนนะมาฟังกาเฟนแบกพูดถึงหน่อยกาเฟนแบกบอกว่าโอ้โหผมเนี่ย นะชอบมากเลยช่วงหลังเนี่ยได้เล่นกับเคอร์ติสโจนนะรู้เลยว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ชอบที่จะ ครองบอลไว้กับตัวชอบที่จะเลี้ยงผ่านแบบเลี้ยงตะลุยจากข้างหลังแล้วก็เขาเป็นผู้เล่นที่แบบ มีบอลอยู่กับตัวแล้วเล่นได้สบายมากเขาแทบจะไม่เสียบอลเลยเคอร์ติสโจนเนี่ยนะดังนั้นเนี่ยผมดีใจมากที่ผมได้เล่นร่วมกับเขานะ แล้วก็ทำให้การเล่นกับเขาเนี่ย it give you more confidence ด้วยนะการเล่นกับเขาเนี่ยทำให้คุณเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นด้วยที่จะนำบอลขึ้นไปข้างหน้าเพราะมีเคอร์ติสโจนคอยแบบ เป็นตัวแบบรีไซเคิลบอลเป็นตัวปกป้องบอลอยู่ข้างหลังทำให้กราเฟนแบร์กก็บอกกล้าเล่นขึ้นไปข้างหน้ามากขึ้นด้วยนะนี่ก็คือบทสัมภาษณ์จากกราเฟนแบร์กที่ชื่นชมท่านมหาเทพนะครับในสายสัมพันธ์คู่นี้ช่วงหลังเล่นด้วยกันบ่อยขึ้นนะฮะ ในแดนกลางนะครับ ทีนี้เรื่องราวหลักๆสำคัญวันนี้ครับมาจาก Q&A ของนักข่าวสายหงส์ครับวงในของหงส์แดงอย่างลูอิส สตีล ของ Daily Mail นะครับประมาณสัก tier 2 tier 1.5 ถ้าเครื่องนี้นะครับประมาณ 1.5 นะ ก็ แกก็เขียนไปหลายเรื่องถึงตลาดเดือนมกราคมถึงสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นหรือเป็นไปได้จาก ในมุมมองของเขาเองจากข้อมูลที่เขามีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดูอันแรกครับ What do Liverpool need to do in January นะฮะใน January เนี่ยในเดือนมกราคมเนี่ยลิเวอร์พูลมีอะไรที่จะ ต้องทำไหม คือแน่นอนถ้าดูจากจำนวนเงินนะฮะ เขาก็บอกว่า 450 ล้านที่เราทุ่มไปในเมื่อช่วงซัมเมอร์เนี่ยลิเวอร์พูลก็คงไม่น่าขาดอะไรแต่ในความเป็นจริงลิเวอร์พูลขาด 2 ตำแหน่ง ที่สาเหตุก็เพราะว่ามี 2 ตำแหน่งที่หายไปเพราะว่าบาดเจ็บยาวคนแรกนั่นก็คือนี่ฮะ เจ้าหนูเลโอนี่ฮะที่เราซื้อมานะครับ ดันมาบาดเจ็บนะครับในเกมแรกที่ได้เล่นในเกมเจอเซาท์แฮมป์ตัน แล้วก็จุดที่น่าสนใจคือ ตัวของลูอิส สตีลเนี่ยเขียน ใช้คำนี้ฮะว่าเนี่ยเลโอนี่ will not be seen again this season น่ะ คือแปลตรงนี้ก็คือว่าเลโอนี่เนี่ย เราอาจจะไม่ได้เห็นเลโอนี่ในซีซั่นนี้แล้วอ่ะ ผมก็นั่งตั้งสงสัยว่าปกติอ่ะ ACL เนี่ยมันจะต้องพักประมาณ 6-9 เดือนเนาะแล้ว ตัวของเลโอนี่เนี่ยเจ็บไปเมื่อเดือนกันยายนใช่ไหมครับเรานับเลยกันยาตุลาพฤศจิกา ธันวามกรากุมภากุมภาในประมาณ6 ถึง 9อ่ะมันต้องบวกหน่อย7มีนาเมษา มันก็น่าจะมีโอกาสกลับมาได้แต่ว่าลุยส์ สตีลไม่รู้ไปทราบข้อมูลอะไรมาที่บอกว่าเลโอนี่เนี่ยอาจจะ ไม่ได้กลับมาเล่นอีกแล้ว จนจบจนแบบว่าปิดแบบเหมือนปิดเทอมอ่ะซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันจะเป็นอย่างนั้นจริงไหมเราลองมาดูฮะ เขาก็มีการเขียนเพิ่มเติมนะฮะ ลุยส์ สตีลเนี่ย ลุยส์ สตีลบอกว่า เนี่ย เหมือนเจ็บ หัวเข่าอย่างรุนแรงทีนี้ก็ยังไม่ผมตรงนี้ผมยังไม่ confirm นะแต่ที่แน่ๆเขาก็แค่จะสื่อว่าเนี่ยหนึ่งเลยเลโอนี่เนี่ยก็อาจจะมีโอกาส ไม่ได้กลับมาเล่นแล้วในซีซั่นนี้รอซีซั่นหน้าเลยหรืออาจจะมาท้ายๆก็ได้อารมณ์ประมาณนั้นไหมหรืออีกคนนึงก็คือนี่ ก็คืออีซักที่เราก็ทราบกันว่าก็เจ็บหนัก 2-3 เดือนยังต่ำนี่ก็เท่ากับว่าหาย2ตำแหน่งถูกไหมเนี่ยเขาก็บอกว่าก็เป็น2ตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลอาจจะ ส่องดูในตลาดแต่ก็แนวโน้มสูงว่ามีโอกาสที่อาจจะไม่เสริมใครในเดือนมกราคมนี้เพราะว่าดูจากคำพูดของอาร์เนอร์เหมือนอาร์เนอร์ก็พูดเชิงๆว่าอาจจะไม่ได้ลงตลาดอะเอาง่ายๆนะครับณเบื้องต้นให้สรุปแบบนี้แล้วกันว่า มกรามีโอกาสที่จะไม่ลงตลาด แม้ว่าจะมีสอดส่องอยู่บ้างแต่โอกาสไม่ลงตลาดเยอะกว่าเพราะว่าน่าจะรอแบบซื้อหรือว่าแก้ไขปัญหาอะไรในซัมเมอร์เอา ยกเว้นถ้ามันมีแบบ เจ็บแบบปุ้งปังปุ้งปังเข้ามาแบบไม่คาดคิดมีเจ็บเพิ่มเจ็บยาวเพิ่มอีกสักคนสองคนผมว่าสถานการณ์อาจเปลี่ยน ข้อ 2 ครับ มีเงินใช้จ่ายไหมข้อที่ 2 เนี่ย do they have money to spend นะฮะเขาลิเวอร์พูลเนี่ยมีเงินให้ใช้จ่ายหรือเปล่า มีครับ ชล็อตเพิ่งพูดไปเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนว่าแม้ว่าชล็อตจะพูดเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนนะ ว่า เราอ่ะไม่ใช่ว่าเป็นทีมที่ใช้เงินได้แบบ unlimited อะไรแบบนั้นนะ แบบว่าไม่มี limit ไม่ใช่ เราก็มีการใช้เงินแบบ limit เหมือนกัน แต่ ลุยซีบอกว่านั่นแหละ คือแม้ว่าจะใช้เงินแบบว่าไม่ได้ถึงขั้นว่า unlimited แบบนั้น แต่เงินเหลือมีไหมมี ถ้าจะเสริมทัพมีแน่ อย่าลืมว่าพวกเขาอ่ะก็มีการขายนักเตะออกไปด้วยนะ ไอ้ทุ่ม 450 กว่าล้านเนี่ย แต่ขายก็ฮะ250 ล้านเหมือนกัน เรื่องกฎ PSR เนี่ยไม่ใช่ปัญหาของลิเวอร์พูลเลย นะเรื่องได้ว่ากฎการเงินพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่ได้มาระคายระแคะระคายลิเวอร์พูลเลย เพราะว่าลิเวอร์พูลการเงินแข็งแกร่งมากบัญชีก็ทำมาดีตลอดก็คือไม่มีปัญหาแน่ๆ แล้วก็แต่ถามว่าลิเวอร์พูลจะกลับไปทุ่ม 450 ล้านในเร็วๆนี้ไหมก็คงไม่ คือเราจะมาคาดหวังว่าตลาดหนึ่งจะทุ่ม 450 ล้านทุกตลาดเป็นไปไม่ได้ ก็อาจจะต้องมีการซื้อ มีซื้อมกราอาจจะไม่ซื้อไม่เป็นไร แต่ซัมเมอร์มีซื้อมีปรับปรุงทีมแน่ แต่คงไม่ได้ไปแตะตัวเลข 450 ล้านแน่นอน แต่ถามว่าลิเวอร์พูลมีเงินไหม เขาบอกว่าเอายกตัวอย่าง 35 ล้านที่จะซื้อ KE ในวันสุดท้ายของตลาดเนี่ย ก็น่ะ เงินยังมีซื้อได้อีกด้วยซ้ำอ่ะ นั่นแปลว่าพอดีลมันล่มไปเงินก็ยังอยู่ที่ตัวนี่แหละลิเวอร์พูลมีเงินอยู่แล้ว ดังนั้น เรื่องเงินจำไว้เลยว่าไม่มีปัญหา เพียงแค่ว่าก็มีการใช้จ่ายอย่างสมเหตุสมผลนั่นแหละ นั่นคือสไตล์ของลิเวอร์พูลล่ะนะครับ ทีนี้เนี่ย ข้อต่อมาคือใครที่พวกเขาสนใจบ้างนะ Who are they targeting นะฮะ เป้าหมายพวกเขามีใครบ้าง อ่ะ เซเมนโย ก็เป็นเหมือนเป้าหมายที่ลิเวอร์พูลเขาบอกว่ายังมีโอกาสลุ้นเล็กๆนะ แม้ว่าแมนซิตี้จะเป็นเต็งให้มารอดูว่าจะมีลิเวอร์พูลเข้าไปปาดไหม ยังมีลุ้นเล็กๆแหละเขาใช้คำนี้นะ แต่เขาก็ยังบอกนะว่า แต่สุดท้ายแมนซิตี้ก็ยังดูเป็นทีมเต็งมากกว่าอยู่ดี แล้วก็ถ้าเอารายงานเมื่อคืนนี้ก็ยังคงอัปเดตกันแล้วครับว่าแมนซิตี้เนี่ย อาจจะ 24 ชั่วโมง 48 ชั่วโมงข้างหน้า มีโอกาสที่จะปิดดีลกันได้ บอร์นมัธคาดว่าแบบนั้นแมนซิตี้จะพยายามปิดดีลโดยเร็ว มีข่าวว่าแมนซิตี้ทุ่มโน่นนี่นั่นจ่ายให้เซเมนโยมากกว่าอะไรก็ว่ากันไปมันก็มีแต่ว่าเอาเป็นว่าเอาจริงอย่างที่ผมบอกว่าลิเวอร์พูลดูเหมือนจะไม่ค่อยจริงจังดีลนี้เท่าไหร่อ่ะ ถ้าจริงจังมันต้องร่วมแย่ง หรือแสดงความพูดคุยแบบสม่ำเสมอกว่านี้ นะฮะ ขณะเดียวกันครับ มาร์คเกอีอ่ะเราพูดถึงกองหลังเรารู้อยู่แล้วว่าเราอ่ะมันก็ขาดอ่ะเซนเตอร์เราเหลือแค่โกนาเต้กับฟันไดแล้วก็โกเมสก็ เราจะ ฝากเนื้อเชื่อใจไว้เนื้อเชื่อใจโกเมสได้ขนาดนั้นไหมกับคนที่แบบเจ็บอยู่เรื่อยๆแบบเนี้ย และเลโอนี่ก็ยังเจ็บยาวใช่ไหมมันก็เอาตามหลักการนะเพื่อนๆนะก็ควรซื้อใช่ไหม ซึ่ง ทางลุยซิลก็พูดว่าจริงๆลุยซิลก็บอกว่าถ้าเอาเป็นความเห็นส่วนตัวเขานะเขาก็บอกว่าควรซื้อแต่ว่า ณตอนนี้สถานการณ์มันคือพอ เมื่อซัมเมอร์ 99% เกือบเป็นนักเตะลิเวอร์พูลแล้ว แต่โดนประธานของพาเลซเนี่ย ล้มดีลในช่วงชั่วโมงสุดท้าย ตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลก็เลือกที่จะรอเซ็นฟรีในช่วงซัมเมอร์แทนเขาบอกแบบนี้เลยเลือกที่จะรอไปร่วมล่าเซ็นฟรีเกอีในช่วงซัมเมอร์แทน นะแม้ว่าความเป็นจริงแล้วลิเวอร์พูลจะขาดแคลนเซนเตอร์แบ็กตอนนี้ก็ตาม เหมือนมาร์เกอีเนี่ยเราฟังนักข่าวทุกคนเลยนะไม่ว่า tier สูงๆหมดเลยนะแล้วก็นักข่าวสายหงส์หมดเลยเขาบอกตรงกันหมดว่ามาร์เกอีลิเวอร์พูลไม่น่าที่จะลงตลาดในเดือนมกรา นะครับก็เราคงต้องรอซัมเมอร์จริงๆแล้วก็ทีมอื่นๆด้วยก็ร่วมรอเซ็นฟรีกันทั้งนั้นแล้วก็ตัวมาร์เกอีก็น่าจะมีแนวโน้มนะอย่างที่เราเคยบอกว่าเขาอาจจะอยู่พาเลซจนจบซีซั่นมากกว่าแล้วรอเลือกย้ายฟรีรอแบบเลือกทีมเอานะฮะ สามารถเลือกได้เลยหล่อเลือกได้อารมณ์ประมาณนั้น ทีนี้เนี่ยชื่ออื่นครับ ถ้าพูดถึงกองหลังอ่ะเกอีเนี่ยเรารู้อยู่แล้ว อีก4ชื่อครับมาครับอันนี้เพื่อนเกอีในทีมนะ มักซองลาคัวนะครับมักซองลาคัวกองหลังชาวฝรั่งเศสคนนี้นะครับ คือลุยส์ซิลก็บอกว่าลิเวอร์พูลชื่นชอบมานานแล้ว ตั้งแต่อดีตซึ่งก็จริงเราเคยมีข่าวกับมักซองลาคัวเนี่ยตั้งแต่ตอนอยู่กับวูฟบวกแต่เราก็ไม่ได้เอา เราก็แค่มีข่าว ซึ่งก็ถ้าถามว่า ตัวนี้มันก็จะเป็นแบบมีโอกาสอ่ะคือตัวที่สังเกตดูดีๆนะฮะวันนี้ที่ลุยส์สตีลเสนอชื่อให้เราฟังเนี่ยเป็นตัวที่มีโอกาสเป็นไปได้วงเล็บในซัมเมอร์ ในมกราคมนี้ด้วยอ่ะ คือไอ้พวกตัวอาจจะมีตัว big name กว่านี้แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะย้ายกลางซีซั่นนึกภาพออกใช่ไหมแต่อย่าง มักครัว ชื่ออะไรวะ มักซองลาครัวเนี่ยก็ <laughs> มักครัวแม่งคือใครวะนะผมไปพูดอะไรวะนะ มักซองลาครัวเนี่ยเหมือนกับว่า มันยังพอเป็นไปได้อ่ะมีมุมแล้วกัน แต่ทางนี้ทางนั้นครับ ก็ผมก็ยังไม่เห็นอะไรเป็นรูปธรรมนะคือเหมือนลุยส์ซิลก็แค่บอกว่าเราเคยชอบตั้งแต่ในอดีตจนถึงตอนนี้ คนที่3ครับ โจเอลโอดอนเยสนะอย่างเงี้ยเป็นแบบอยู่ขับบูสอย่างเงี้ยผมว่ามีโอกาสครับเพราะว่ามันอยู่ทีมที่เล็กกว่าลีกที่ต่างไป สามารถซื้อได้ถ้าจะเอาจริงๆนะอย่างเงี้ยถ้าเราต้องการจะซื้อมาเพื่อเติมเต็มทีมนะเขาบอกว่าโจเอลออนโดเยสเนี่ยก็เป็นเซนเตอร์ชาวไอวอรี่โคสต์วัย21 ปีนะตรงสเปคเลยจริงๆเขาบอกว่าตอนก่อนที่เราจะซื้อเลโอนี่ ใน list รายชื่อก็มี โอดอนเยสที่อยู่ใน list ด้วยลิเวอร์พูลติดตามดูฟอร์มตั้งแต่มานานแล้วแต่สุดท้ายลิเวอร์พูลเลือกเลโอนี่ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็น list ที่รองลงมาต้องมาดูว่าลิเวอร์พูลเราจะ กลับไปให้ความสนใจออนดอนเยสและมีโอกาสจะลุ้นในเดือนมกราคม ถ้าจะซื้อนะผมว่ามันจับต้องได้แหละแต่จะทำไหมรอดูครับ ชื่อที่3ผ่านไปครับสำหรับโจเอลออนดอนเยส มาชื่อที่3ครับออสการ์มินเกซ่าชื่อนี้จะคุ้นๆครับโดยเฉพาะถ้าใครที่ติดตามบาซ่าเมื่อก่อนเป็นเด็กบาซ่านะ เป็นดาวรุ่งบาซ่าแล้วก็ปล่อยขายให้กับทางเซลตาบิโก้มาแล้วทุกวันนี้ก็เป็นตัวหลักเลยฮะออสการ์มินเกซ่านะชาวสเปนคนนี้ฮะ เป็นกองหลังตัวหลักของเซลตาบิโก้สถานการณ์สัญญาครับของตัวออสการ์มินเกซ่าเนี่ยเหลือเพียงแค่จบซีซั่นนี้ก็คือจะเป็น free agent เหมือนกันเลย เอาง่ายๆสถานการณ์ก็เหมือนกับพวกมาร์เกอีพวกโกนาเต้อะไรพวกเนี้ย เขาบอกว่ามันมีรายงานคือลุยส์สตีลอ้างว่าเขาก็เหมือนได้ ไปอ่านมาจากสื่อสเปนนั่นแหละเขาบอกว่ามันมีสเปนรายงานสื่อสเปนรายงานว่าลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจที่จะเซ็นสัญญาฟรีล่วงหน้ากับมินเกซ่าจริงไม่จริงไม่รู้แต่ว่าเหมือนอันเนี้ยน่าจะเป็นการยกเครดิตสื่อสเปนมาสำหรับทาง ลุยส์สตีลนะฮะดังนั้นอันนี้ผมมองว่าไม่ได้เป็นลุยส์สตีลรายงานตรงๆขนาดนั้นแต่เป็น เหมือนอ้างอิงจากสื่อสเปนมาอีกทีหนึ่งสำหรับมินเกซ่า อายุประมาณ26ปีครับถ้าจะเซ็นก็ ถ้าจะซื้อก็คงไม่แพงอ่ะมกราคมนี้แต่ถ้าซัมเมอร์ก็รอเซ็นฟรี ประมาณนั้น คนที่5ครับก็เคยเป็นข่าวกับเราแล้วเหมือนกันนาธานคอลลินส์ก็เป็นข่าวมาเรื่อยๆซัมเมอร์ก็เคยมีข่าวทีนึงแต่สุดท้ายเราเลือกเลโอนี่นะครับกองหลังเบรนท์ฟอร์ดคนนี้ดังนั้นคนนี้ก็ยังคงอยู่ใน list รายชื่อครับ ยังอยู่ใน list รายชื่อของลิเวอร์พูลด้วยเช่นกันเขาก็ให้มา5ชื่อนี้ที่ไม่แน่ให้รอลุ้นดูในมกราคมถ้าจะเกิดขึ้นอาจจะเป็น5ชื่อนี้ก็ได้นี่คือที่ลุยส์สตีลเขียนเอาไว้ นะฮะก็มาดูกันว่าจะ เกิดขึ้นจริงหรือไม่นะครับ มาดูกันที่ ข้อต่อมาครับ คือลุยส์สตีลก็เหมือนถามว่าแล้วใครที่มีโอกาสจะออกไปบ้าง หนึ่งเลย เจมส์แมคคอนเนลครับไปยืมตัวกับทาง อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมลุยส์สตีลเขียนเอาไว้ก่อนหน้านี้นะเขียนไว้ว่าน่าจะถูกยกเลิกสัญญาแล้วก็กลับมายกเลิกสัญญายืมตัวแล้วก็กลับมาลิเวอร์พูลก่อน แล้วก็น่าจะปล่อยยืมใน step ต่อไปทีนี้เนี่ยนะครับ ล่าสุดสื่อในฮอลแลนด์นะครับ ที่ชื่อว่า Voetbal International ยืนยันเลยว่ามีการ ยกเลิกสัญญากันแล้วยืมตัวนะฮะดังนั้นก็เดี๋ยวน่าจะกลับมาลิเวอร์พูลครับเดี๋ยวรอ confirm จากพวกนักข่าวสายหงส์อีกทีนึงแต่ทีนี้แน่สามารถปล่อยยืมได้มันจะไม่เหมือนเคสของฮาวิเอเลียตครับเพื่อนๆฮะเพราะว่าตัวของทางเจมส์แมคคอนเนลเนี่ยไม่ได้เล่นกับลิเวอร์พูล ไม่ได้ลงทะเบียนกับลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้แล้วก็ปล่อยยืมไปก่อน มันต่างจากเคสนี้ที่ก็น่าจะถูกยกเลิกสัญญา มาเหมือนกันแต่ คือเขาลงทะเบียน กับลิเวอร์พูลไปก่อนไงดันไปเล่นในเกมเจอกับนิวคาสเซิลไง ทำให้เหมือนลงทะเบียนไปแล้ว2ทีมทำให้ไม่สามารถลงทะเบียนทีมที่3ภายใน1ซีซั่นได้ถ้าดึงกลับมาปุ๊บก็ต้องมาคิดว่าจะให้เล่นชุดใหญ่ลิเวอร์พูลไปเลยจะได้โอกาสหรือไม่ไม่รู้ล่ะกับ2ถ้าปล่อยก็อาจจะต้องเป็นนอกลีกอย่างที่ผมเคยอธิบายให้ฟัง outside ยุโรป ก็อาจจะต้องเป็นแบบ บราซิลอเมริกาใต้ อเมริกาเหนือสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นออสเตรเลียอาจจะต้องต่างทวีปไปเลย หรืออาจจะเป็นซาอุอะไรแบบนี้แบบไปยืมตัวสัก6เดือนต่างแดน อันนี้คือสิ่งที่ผู้ต้องตัดสินใจครับ ต่อมาครับก็จะเป็นพวกดาวรุ่งที่ต้องมารอดูคืออาจจะไม่ได้ว่าปล่อยยืมทุกคนเพราะจริงๆมันมีกฎนะว่าห้ามปล่อยยืมเกินกี่คนอะไรแบบนี้มันมีกฎอยู่นะแต่ว่า ชื่อที่ทางริสซิลให้มาก็มีแบบไบเซติสนะครับเซฟานไบเซติชมีเจเดนแดนส์นะฮะมีเทรนต์โคเน่เดลฮอตตี้พวกนี้ก็มีโอกาสที่อาจจะมีคนใดคนหนึ่ง ถูกปล่อยยืมเพื่อไปเก็บประสบการณ์เพิ่มเติมในช่วงเดือนมกราคมเช่นกัน ทิ้งท้ายครับมากันที่คีนันยูดิสนะฮะปีกหรือว่า playmaker เอางี้ใช้คำนี้ว่า playmaker กึ่งปีกตัวเก่งของทางยูเวนตุสเป็นข่าวกับเรามาอยู่ก็เรื่อยๆและจริงๆไม่ได้เป็นข่าวกับแค่ทีมเราหรอกเป็นข่าวกับหลายๆทีมเลยล่ะ ล่าสุดอัปเดตนะครับรายงานนะครับจากตุตโต้สปอร์ตนี่ผมเปิดดูนะต้นฉบับอยู่นี่ เขาบอกว่าลิเวอร์พูลแล้วก็บรรดาทีมอาร์เซนอลแล้วก็อีกหลายๆทีมเนี่ยประมาณ 4-5 ทีมเนี่ย ยังจับตาดูสถานการณ์ของยูดิสอย่างใกล้ชิดเลยว่า นักเตะจะต่อสัญญาได้ไหมนะเดี๋ยวยูดิสเนี่ยเคยคุยสัญญากับยูเว่ไปรอบหนึ่งแล้วแล้วคุยยังไม่ลงตัว ยังคุยไม่ลงตัว ถ้ามกราคมนี้เขาบอกว่ามีการคุยอีกรอบหนึ่งทีเนี้ยยูดิสอยากได้ค่าเหนื่อย แบบเหมาะสมหน่อย เขาบอกว่ายูเว่น่าจะพร้อมเพิ่มให้เป็น6ล้านนะ6ล้านยูโรต่อปีแบบผมหากันนะ ประมาณสัปดาห์ละแสนกว่า ประมาณแสนบวกๆนะ คือจะมอบให้กับทาง ยูดิสเลยเพื่อให้ยูดิสยอมต่อสัญญาเดี๋ยวจะมอบให้เลยสูงๆเลยนะฮะ แสนกว่าในที่นี้ผมว่าน่าจะยังไม่หักภาษีด้วยถ้ารวมภาษีแล้วก็น่าจะประมาณ 200,000 ก็คือทุ่มเลย ทีเนี้ยต้องมารอดูว่าเขาจะต่อสัญญาไหม ถ้ายูดิสต่อสัญญากับยูเว่ ก็ทุกทีมที่สนใจเหล่านี้ก็น่าจะจบครับ น่าจะจบเลยแต่ถ้ายูดิสไม่ต่อสัญญากับยูเวนตุส สมมติยังปฏิเสธไอ้ข้อเสนอมาล่าสุดอันนี้อีก เราต้องมาดูครับว่าเขาเหลือสัญญาเท่าไหร่แล้วก็โรมาโน่ก็เคยบอกนะครับว่ามีบรรดาทีมในพรีเมียร์ลีกติดต่อหายูดิสติดต่อหาเอเย่นแบบสอบถามไว้เบื้องต้นแล้วหลายคนเลย สัญญาปัจจุบันเหลือถึง 2029 เนี่ย จริงๆก็ยังเหลือสัญญาอีกตั้ง 3-4 ปีนะยังไม่ได้ว่าถึงขั้นว่าเหลือน้อยนะแต่ว่า คือลงขั้นว่าถ้านักเตะแบบ มีการให้เอเย่นไปคุยกับทีมอื่นด้วยมันก็มีแนวโน้มเรื่องการย้ายทีมด้วยเหมือนกันถ้าต่อสัญญาไม่ได้ ส่วนสัญญาใหม่ถ้าต่อได้ยาวถึง 2031 ครับ นี่คือสิ่งที่ผมบอกให้เพื่อนๆต้องรอดูครับว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับคีแนนยิลดิสนะครับ นะอ่ะ อ้าวหายไปไหนแล้วยิลดิส ผมหายนะไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเพื่อนๆน่าจะนึกถึงหน้ายิลดิสได้ผมเจอภาพแล้วผมเปิดให้1อันนี่ยิลดิส โอเคครับประมาณนี้นะฮะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันให้หน่อยนะครับ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับสามารถสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้หนึ่งช่องทางหรือ Donate Super Chat Super Sticker ก็ได้วันนี้หมดเวลานะครับขอตัวลาเพื่อนๆก่อนแล้วพบกันใหม่กันหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ